สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนคลิปนี้เป็นคลิปของนิเคอิเช้าประจำวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ หกห้า นะคะ ตัวเด่นก็คือหนึ่งกับสี่ตัวกันตัวรองก็คือเจ็ดกับหกเนาะ หนึ่งก็คือหนึ่งศูนย์ หนึ่งหนึ่ง หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด หนึ่งเก้า สี่ก็คือสี่หนึ่ง สี่สอง สี่ห้า สี่หก สี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้า เก้าสี่ เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดเก้า หกหนึ่ง หกสี่ หกเจ็ด หก เก้า สองสอง ห้าแปด สามตัวก็สี่หกหนึ่ง หนึ่งห้าหก เจ็ดหกสี่ หกสี่เก้า หนึ่งห้าแปด สามเจ็ดศูนย์ สี่เจ็ดเก้า นี่คืออีบาย เช้ากับบ่ายเลขเหมือนเหมือนกันเลยเนาะ ก็อยากจะให้รูดสี่กับรูดหกอยู่นะ มีเด่นแปดกับหก แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสอง แปดสาม แปดห้า แปดหก แปดเจ็ด แปดเก้า หกศูนย์ หกหนึ่ง หกสอง หกสี่ หกห้า หกหก หกเจ็ด หกแปด หกเก้า สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สอง สี่ห้า สี่หก สี่เจ็ด สี่เก้า สองศูนย์ สองหนึ่ง สองสอง สองห้า สองหก สองเจ็ด สองแปด สองเก้า ห้าก็มีห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าแปด ห้าเก้า ห้าห้า ที่จริงเราเน่ะจะเขียนหกสี่สองแต่ไปลงมือห้าก่อนก็เลยขี้เกียจลบ หนึ่งสี่หกศูนย์ สองหก สองหกสี่ หกห้าศูนย์ หนึ่งห้าห้า ห้าเจ็ดเก้า ศูนย์เก้าสอง สามแปดหนึ่ง แปดห้าศูนย์ ถ้าไม่งั้นเพื่อนๆก็รูดสี่กับหกเช้ากับบ่ายได้เลยเด้อ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีเฮงๆรวยๆปังๆเนาะ ขอบคุณทุกคนที่กดติดตามช่องน้ำเพชรพารวยวุ้นเส้นพารวยนะคะ ก็ขอให้ถูกสามตัวตรงๆเด้อ มันมีแต่เข้าตัวให้ถูกสามตัวตรงๆมีวันหนึ่งหกหกสามนะเข้าตรงๆเลยจ้า บ่ายไปเข้าเช้าเช้าไปเข้าบ่าย สำหรับสำหรับคืนนี้วันนี้ก็ขอให้ถูกสามตัวตรงๆเด้อ ขอบคุณทุกคนที่กดติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ เสียงหายหมดแล้ว